Simple Logo Design Adobe Illustrator ออกแบบโลโก้ง่ายๆ ใครก็ทำได้ Ep.2 นะครับ ออกแบบโลโก้ลักษณะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันนี้เป็นสีที่พี่เซตค่าขึ้นมานะครับ พี่ต้องการนำสีเหล่านี้ มาใช้ทำเป็นแบบนี้นะครับ พี่ต้องการโยนสีนี้ให้มันไปอยู่ในสวอตนะครับ พี่ก็เลือกสีทั้งหมด แท็บสีทั้งหมดเอาไว้นะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่ swatch นะครับ แล้วก็มาเลือกตรง new color group เนี่ยนะครับ คลิกไปเลยครับ พอคลิกปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่า name color group 1 นะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเผื่อว่าการจำง่ายๆของเรานะครับ ตรงนี้ก็ เลือก selected artwork นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ ติ๊กถูกติ๊กถูกนะครับ จากนั้นก็คลิกคำว่าโอเค เราก็จะได้สีเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับ เนี่ยครับ สีทั้ง 6 สีนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ มาที่เครื่องมือ Artboard Tool แล้วก็เลือก New Artboard จัดวาง จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Polygon Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง พี่จะเลือกสร้าง Polygon ที่ เลือกสร้างสามเหลี่ยมนะครับ พี่จะสร้างสามเหลี่ยมจาก Polygon นะครับ เลือกสร้าง Polygon เลือกสร้างสามเหลี่ยม ที่ 300 พิกเซลนะครับ ตรงไซส์ใส่เลข 3 นะครับ จากนั้นก็กดโอเค อันนี้ สามเหลี่ยมชิ้นนี้ก็ให้มีพื้นเป็นสีแดงไปเลยนะครับ จากนั้นพี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Polygon เลือกสร้าง สี่เหลี่ยมนะครับ มาที่ Rectangle Tool นะครับ รู้สึกจะพูดผิดบ่อยขอโทษด้วยนะครับ มาที่ Rectangle Tool สร้างสี่เหลี่ยม มาหนึ่งชิ้นสักประมาณนี้ สี่เหลี่ยมอันนี้ พี่จะเลือก เป็นสีนี้แหละครับ สีแดง จากนั้น เอา สามเหลี่ยมเนี่ยมาเป็นสีดำก็แล้วกันนะครับ เลือกเป็นสีดำ เนี่ยครับ จากนั้นเราก็เลือกสี่เหลี่ยมอันนี้เอาไว้นะครับ พี่ต้องการสี่เหลี่ยมทั้งหมด 6 ชิ้น แล้วก็มีสีตามนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็เลือกสี่เหลี่ยมอันนี้เอาไว้ มือซ้ายกดชิปกับ Alternate มือขวากดเมาส์ซ้ายดึงลากเป็นการ Copy สี่เหลี่ยมมาอีกหนึ่งอัน ให้มันเกิดเส้นสีเขียวๆทั้งแนวนอนและแนวตั้งแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ปล่อยมือ จากนั้นเราก็นับ Ctrl D แล้วก็นับ 3 นะครับ Ctrl D 3 4 5 6 นะครับ สีสุดท้ายเป็นสีแดง สีที่2เราก็มาเซตค่าตามนี้เลย สีที่2เป็นสีส้ม สีที่3เป็นสีเหลือง สีที่4เป็นสีเขียว สีที่5เป็นสีน้ำเงิน สีสุดท้ายเป็นสีม่วง จากนั้นเราก็ใช้ selection tool เลือกแบบนี้ แล้วก็กด Ctrl G เป็นการกรุ๊ป จากนั้นก็ให้นำสี่เหลี่ยมมาวางไว้แบบนี้ วางไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกทั้งสองวัตถุแบบนี้ มาที่ Object แล้วก็สั่ง Expand จากนั้นเราก็เลือกเอาไว้แบบนี้นะครับ เลือกวัตถุ อันนี้พี่จะซูมเพื่อเราจะได้เห็นชัดๆ เห็นไหมครับว่ามันก็จะมีเส้นรางๆของตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่สร้างสี่เหลี่ยมแล้วมันใหญ่เกินไป เราก็สามารถจับมันกดลงมาได้นะครับ จับกดลงมาได้ กดในภาพรวมก็คือว่าเรากรุ๊ปเรียบร้อยแล้ว เราก็จับกดลงมา เพื่อให้มันอยู่ ให้มันเกินสามเหลี่ยม เส้นสามเหลี่ยมไปแค่นิดเดียวนะครับ หลังจากที่เราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder นะครับ แล้วก็ Fill เซตค่า Fill เป็น None แบบนี้ จากนั้นใช้เครื่องมือ Shape Builder ลากลงมา ลากลงมาแบบนี้ ทางซ้ายแล้ว จากนั้นก็มาทางขวาบ้าง ลากลงมาแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ลักษณะของโลโก้ที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมที่หลากสีแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็กด Ctrl G เป็นการกรุ๊ปนะครับ เนี่ยครับ Simple Logo Design Adobe Illustrator ออกแบบโลโก้ง่ายๆ ใครก็ทำได้ Ep.2 ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ